เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมไม่ได้มาธรรมดามาร้องเพลงกับแม่ค้าออนไลน์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ ตอนนี้พิมรี่พายครับ
รอยยิ้มเธอนะมันช่างสมบูรณ์อยากเข้าไปตรวจเช็คจับเธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะพาเธอไปฮันนีมูนอยากจะพาเธอไปไปไปเข้าทำดูหินอ่อนเธอจะไปหรือไม่ไปให้เธอนะคิดก่อนจะบริการเธอยังดีน้ำฟรีมีที่นอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงเหมือนสึนามิเธอไม่รู้หรอกไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำทุกวันให้เธอประจำไม่มีวันแห้ง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมากับรายการ Work with Mario วันนี้นะครับ ก็พี่โชว์รับงานที่โอถนัดอีกแล้ว คือการร้องเพลงหรือว่าเต้นนะครับ การตะเบงเสียงเนี่ยโอถนัดมากครับ วันนี้ผมไม่ได้มาธรรมดามาร้องเพลงกับแม่ค้าออนไลน์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ ตอนนี้พิมรี่พายครับ
อย่านะคะอย่านะคะ ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอ
ตอนที่ตัดสินใจมาใครเป็นคนติดต่อไป
คนติดต่อมาก็คือพี่ก๊อฟ Fucking Hero ครับผม พี่ก๊อฟเขาเห็นโอว่าโอเสียงดีมากฮะโอก็เลยรู้สึกว่า โชว์ซะหน่อย เดี๋ยวพี่โชว์ขอน้ำมะนาวหน่อย โชว์ตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ได้วอร์มเส้นเสียงเลย พี่ก๊อฟเขาติดต่อมาครับ แล้วผมก็เลย ก็บอกว่ามีเพลงให้ฟังให้ให้อยากให้โอร้องอะไรเงี้ยครับทำกับพิมรี่พายแล้วพอได้ฟังก็รู้สึกว่าเพลงน่ารัก แล้วก็เพลงแบบเพราะดีอะไรเงี้ยทุกท่อนเลยอะไรเงี้ยชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากมีโอกาสได้ร่วมกับร่วมงานกับเขา แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบผลงานพี่ก๊อฟอยู่แล้ว เป็นแฟนคลับคุณ Fucking Hero อยู่แล้วครับ ฟังตั้งแต่พี่ก๊อฟแบบอยู่การคอตั้งแต่เด็ก ๆ เลย
ร้องเพลงพี่ก๊อฟให้ฟังเพลงที่เพลงที่ชอบ ร้องเพลงพี่ก๊อฟให้ฟังเพลงได้ปะ
เอ่อ อะไร คิดไม่ออกอะเดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวร้องให้ฟังพี่ เพลงพี่ก๊อฟที่ผมชอบมากก็คือเพลงขึ้นรถแดง พามาม่าขึ้นรถแดง ขึ้นรถแดงไปกินขนม ขึ้นรถแดงไป warm up ขึ้นรถแดงไปกาดสวนแก้ว อายเหมือนกัน <laughs> วันนี้นะครับก็ต้องมีการเต้นด้วยนะครับ โอ้บอกเลยว่าโอ้ถนัดมาก โอ้ดูท่ามาแล้วเมื่อคืน โอ้โห ยังไม่ได้ซ้อมเลย เดี๋ยวมาซ้อมที่นี่ครับ เดี๋ยวดูครับ จะโดนพิมรี่พายด่าหรือเปล่าเมื่อกี้แอบไปดูพิมรี่พายเขาร้องฮะ แต่โอ้จะต้องทำให้ดีกว่าเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอา เดี๋ยวไปลองดู
นี่คือ พิมรี่พายกับคุณโอ้นี่นะครับแนะนำให้ได้เจอกันอย่างเป็นทางการนี่นะครับ
สวัสดีครับมาริโอครับผม ยินดีครับสำหรับผู้ที่ให้เกียรติครับ
โอ้โหจับมือจับมือมันอย่าเอาไปดมเนี่ยเห็นไหมกูรู้นะจับมือเอาไปดมกูเห็นนะส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะมึงเนี่ยโอ้โหเนี่ย
หนูอ่อนกว่าเขา
อ่อนกว่าเขาเขาอายุเท่าไหร่
ผมสามสามครับ
สามสามเราอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่าคุณคุณคุณอยากทำงานกับมาริโอนี่คุณเล่าแรงบันดาลใจได้ไหมว่าเป็นยังไงทำไมถึงเป็นมาริโอ
พี่แหละโถเหี้ยชงมาเดี๋ยวกูพูดแม่งเลย
อันนั่นแน่ เรื่องมันเป็นยังไง
กำเนิดเพลง กำเนิดเพลงนี้ก็คือนั่งอยู่ตรงนี้
อ่า
พิมพ์มาพูดว่าครูครูแห้งเหรอ
หมายถึงว่าครูแอมครูแอม
นี่นี่นี่
อ่าคุยคุยกันนี่นักแต่งเพลง
ไม่มีเลยดูแต่ซีรีส์งานก็เยอะ
อืม
เสียงครู
อืม
บอกแห้งอะนะเดินนั่นขินปูหล่นมาเนี่ยพิมพ์ ไม่บอกอย่างงี้นี่หินงอกหินย้อยออกแล้วครูไหนอ้าขาดิครูเขาเลยบอกว่า
อ่า
น่าแต่งเพลงเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอไปลดก่อนแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงไปลดก่อนกลับมาเป็นเพลงแห้งทุกคำ เขาแต่งเองไม่มีปรึกษาใคร
ไม่มีเอาเหรออันนี้มาจากครูแอมโดยเฉพาะเลย
แอมหนูให้แรงบันดาลใจเขาไป
เราให้แรงบันดาลใจหลังจากนั้นครูเลยแต่งความแห้งออกมา
ใช่
ว่าว่าหัวใจมันแห้งแล้ง
หินมันเกลอะกรัง
โอ้โหมันเกาะอะไรล่ะ
มันหินปูนมันเกราะ
อ๋อ
มันเป็นเกราะป้องกัน
และเหตุผลที่เป็นมาริโอคืออะไร
พี่บอกว่ามึงก็เลือกมาสิว่าผู้ชายจะให้ใครร้อง
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วจะใครร้องดีวะ พี่ก็บอกมาริโอไหมเอา
เป็นแรปเปอร์นะคุณรู้ไหม
เป็นแรป เป็นแรปเปอร์
อ่าลิตเติ้ลมาริโอนี่ผมติดต่อมาเออเขาพี่ชายเขาเป็นแรปเปอร์ที่มาโค
จริง
มาโคลิตเติ้ลมาริโอเขาเคยออกอัลบั้มคู่กัน
แล้ว
คนนี้เป็นแรปเปอร์เขาแรปมาแล้ว
แล้วพี่ก็พูดว่าเดี๋ยวกูอะ direct ไปหามันเลยแม่งมาอยู่แล้วถ้าเป็นกูอะ
กูเป็นคนพูดอย่างนั้นกับมึงเหรอไอ้เหี้ยอยากให้กูพูดฝั่งฝั่งฝั่งความจริง
เก็บ เก็บ ชงมาเขาชงมา
ที่ว่ามาริโอได้ไหมพี่
อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
มาริโอได้ไหมพี่หนูอะอยากดมน้องเขามานานแล้ว
โธ่ไอ้เหี้ย
มึง หนูอะโอ๊ยตายแล้วพี่หนูไม่อยากจะพูดเลยตั้งแต่เขาเล่นรักแห่งสยาม
นั่น
หนูว่าอยากจะเป็นคนจูบปากคนนั้น
นั่น
ตั้งแต่หนูยังเรียนอยู่นี่เออ
ตั้งแต่หนูยังเรียน
ผมจะเชื่อใครเหรอพี่ ตรงนี้
เชื่อพี่สิโอ
โอเคพี่
นี่พี่เอง
ไอ้เมื่อไอ้จ้างทนายขึ้นศาลเลย
โอ้ยเหี้ยไอ้อามึงฟ้องไอ้อามึงฟ้องคดีเก่ายังไม่เคลียร์เลย
ฟ้องแม่ง ฟ้องขึ้นศาลแม่ง
โอ้โหนะโอ้นะยังไงเพลงนี้พี่ฝากด้วยอันนี้
ครับพี่ ยินดีพี่
เคยเจอมาก่อนไหมเคยเจอพี่พิมพ์มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยเราไม่เคยเจอเลยฟังก่อนไหมลองดูว่าอ้อ
ไม่เคยครับ
ฟังก่อนนะฟังสักหน่อยไม่ฟังเสียงพี่พิมพ์สักนิดนึง
ร้องตอนไหน ทายมายัง
แห้งรู้ไหมตอนนี้มันแห้งจะทำอะไรก็ยังไม่ค่อยมีแรงก็คนไม่มีใครรัก
อีนางพรีมี
โอ้โหซ้อมอะไรฮะเข้าปากฮะ
ที
ลองดูครับ
อ่าไป
แห้งต้องการความรักยิ่งแรงคนเที่ยวรักมาสาดหัวใจ
วันนี้ก็น่าจะแบบว่าจบไฮๆหน่อยนะแบบว่าอะไรสักอย่างมันจะได้แบบไม่ว่างมาก
เพราะตอนเข้ามามันต้องมีคำพูดนะเว้ย
มันแห้งหมดละหัวใจหนูนั้น
ใช่ ก็ ไหนมาตรวจดิอะไรเงี้ย ไอไปกูบอกไง
เช็คเช็ค
เออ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 อะไรเงี้ยก็ริวมาริโอยังใช้เคนี้หรอริวมาริโอ
เออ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 
หินงอกหินย้อย
ลืมมาริโอได้พี่
ได้นะเย่ริวมาริโอนะไอ้นีโน่
ออกมาทำไม
มาริโอยังเคยเจอกันไหมนี่นีโน่ผู้ทำ
นีโน่
เคยเจอ
มาริโอ
เจอแต่พี่
เอฟฮีโร่
ฮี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  ฮีอ่ะถ้าอย่างนั้นเราลองลุยกันดูไหม
ได้ครับ
ได้โอเคไป
นั่นมันช่างสมบูรณ์อยากเข้าไปตรวจเช็คจับเธอขูดหินปูน ไม่กลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะ พาเธอไปฮันนีมูนจะซัดเธอแรงมันสึนามิ เธอไม่รู้หรอก ไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำให้เธอ รดน้ำรดน้ำให้เธอทุกวัน โอเครดน้ำให้เธอทุกวันแต่จะไม่มีวัน ในใจนอกจากเธอ
วันงานเทศ
จะเพิ่มอะไรไหม
น้ำฟรีไม่ทีนอนเมื่อไหรจะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อม จะซัดเธอแรงมันสึนามิ เธอไม่รู้หรอก ไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำให้เธอวันอาทิตย์ เยี่ยม ลมหมดขออีกที สั้นหน่อยฮะปลายปลายปลายเลย ผมนะครับ I make you feel good อยากจะทัดโทษครับ อยากจะพาเธอไป
เพิ่ม ให้อีกสักนิดหน่อยจะได้เด้งๆหน่อย
ได้ครับ จะบริการเธอยังดีน้ำฟรีมีทีนอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อม สมบูรณ์ เอาสมบูรณ์ก่อน หินปูน feel good ฮันนีมูน อ่ะอ่ะ ข้าวทำเดหินอ่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย น้ำฟรีมีที่นอน บอกเลยว่าพี่พร้อมเบย เธอไม่รู้หรอก อยากจะพาเธอไปไปไปข้าวทำดูหินอ่อน
งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา hype กันต่อตรงตรงฮันนีมูนนะพี่
ได้ครับ
ฮันนีมูนผมขอวู้สักทีได้ไหมครับแบบส่ง
เช็คจับเธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะ พาเธอไปฮันนีมูนอยากจะ
โอ้มันอาจจะไม่ไปได้แบบนั้นน่ะอย่าชวนเธอไปทะเลไปเด้
ไปเลย
ไป
ยาวพี่
อ่า
ไปเลย
ไปเด้
นอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงเหมือนสึนามิเธอไม่รู้หรอก ไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอก
พี่โอ้ได้แล้วนะพี่
ชอบไหมพี่
ชอบสเกิร์ตเลยอะ
พี่โอชอบไหมพี่
เออพี่โอชอบไหมพี่อยากใส่อยากใส่
นะ ก็อยากเก็บพวกแบบว่าริวมาริโออะไรเงี้ยเก็บเอาไว้แบบ เอ เค เอ เอ เค
แล้วแบบฟรีสไตล์เลยพี่ แล้วแต่พี่เลย baby come on let's go แบบแต่ว่าขอแบบว่าคุมจังหวะนะพี่
เอ้ยอ่ะอ่ะ let go เอ้ยเอ้ย now let go เอ้ยอ่ะ Lil Mario and PIMRYPIE yeah yeah uh yeah come on come on baby let's go Scream.
เรียบร้อยเลยเรียกโคกอ่ะ
อ่าฮะ yeah
รอยยิ้มเธอนั้นมันช่างสมบูรณ์อยากเข้าไปตรวจเช็คจับเธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะพาเธอไปฮันนีมูนอยากจะพาเธอไปไปไปเข้าทำดูหินอ่อนเธอจะไปหรือไม่ไปให้เธอนะคิด
ได้ข่าวว่าน้องแห้งอ่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้อ่าฮะ
โอ้ย
ทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำทุกวันให้เธอประจำไม่มี
ชอบชอบเรียบร้อยแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วล่ะโอเค เอาละตามมึงแล้วนะน้องมาขนาดนี้นะ น้อยไม่ได้นะไอ้เหี้ยฮิปฮอปต้องสั่นสะเทือนแห้งโนมอเนี่ยไอ้เหี้ย น้องแห้งโนมอ
แชร์ all the way
แชร์เอาได้เว้ย โอ้สุดยอดเลย
แชร์ all day baby
รับประกันว่าแฟนมาริโอจะต้องตื่นตะลึง ว่าเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไปเว้ย
จะบริการเธอยังดีน้ำฟรีมีที่นอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงเหมือนสึนามิเธอไม่รู้หรอกไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์
ครับตอนนี้โอก็อัดเสียงร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยครับแต่วันนี้ครับดันเป็นวันเกิดของพี่โคนะครับแล้วก็ทีมงานพี่ๆเขาก็เลยเตรียมเค้กให้พี่โคด้วยครับเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เขาดีกว่าครับ
ไปไหนอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้โหไม่ต้องกินเลย ได้แต่เป่าขนาดนี้ใครจะกินต่อ
ไม่มีใครแดก ไม่มีใครแดกแน่นอน
ตอนนี้นะครับโออยู่กับพี่พิมพ์นะครับพิมพ์ครับเคยดูรายการโอละลาไหมครับ
ไปดูครับ
ดู อี พี ไหนฮะ
มีอยู่ อี พี หนึ่งโอ้กินลูกชิ้นใช่ไหม กินลูกชิ้นไม่มีเหรอ
มีด้วย
ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ
ไม่ไม่มี
แทงไปมั่วๆเผื่อได้
แต่โอดูกับพี่พิมพ์ตลอดนะ
อืม อี พี ไหน
อี พี ที่ไปที่พิมพ์กินหมูปิ้ง
ไม่มีเหมือนกันเลยโอ้ไม่มีเลย
อ้าว พิมพ์ครับแต่วันนี้โอมาร้องเพลงกับพิมพ์วันนี้ต้องบอกว่าโอตื่นเต้นมากเพราะว่าโอกลัวพิมพ์จะด่า
ครับผม
วันนี้โอร้องพิมพ์รู้สึกยังไงดีไหมหรือว่าแย่ยังไง
<laughs> ดีมากดีมากเกินคาดมากเกินคาดมาก
เอาตรงๆไหมพิมพ์เอาตรงๆ
เกินเกินคาดมากได้เร็วกว่าเราอีกร้องเร็วกว่าเราอีกเยี่ยม very good ถ้ารู้งี้เรียกร้องแต่เพลงอย่านะคะแล้ว
โอ้โห ขอบคุณครับ มีอีกไหมมีเพลงอื่นอีกไหมฮะ
ไหนลองพูดอย่านะคะดิ
อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะ
เอ้ยได้ให้เชิญไปไลฟ์เนี่ย
ได้พิมพ์ครับเราร้องเพลงสดๆสักท่อนไหม
ได้เลยมาดิ
เอาท่อนพี่พิมพ์ก่อนเดี๋ยวโอเข้าแรป
เอาแล้ว
นิดเดียวก็ได้
มันร้องฮุกร้องไงนะ แห้งรู้ไหมตอนนี้มันแห้งจะทำอะไรก็ยังไม่เคยมีแรงก็คนไม่มีใครรักโอ้ยแห้งหัวใจของหนูมันแห้งต้องการความรักยังแรงคนเที่ยวรักมาสาดหัวใจ
รอยยิ้มเธอนะมันช่างสมบูรณ์อยากเข้าไปตรวจเช็คจับเธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะพาเธอไปฮันนีมูนอืมประมาณนี้จ้ะพิมพ์ครับเดี๋ยวเราต้องไปถ่าย เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นด้วยแต่ถ่าย เอ็มวีเนี่ย
ซ้อมเต้นด้วยกันเหรอ
ซ้อมเต้นด้วยกัน
เหรอ
นิดนึง
เออเออเออ
แล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี ได้ข่าวว่าไปถ่ายถึงนครปฐมไม่รู้
จริงเหรอ
กรุงเทพก็มีนะพิมพ์ทำไมต้องไปไกล
กูไม่รู้เหมือนกันกูก็รู้กับมึงบอกนั่นแหละพี่โอ
อ๋อเขาเขาเขาคิดให้
เหรอนครปฐมเลยเหรอจ้า
ได้ครับพิมพ์
โอลาลา
งั้นเดี๋ยวไปซ้อมเต้น
ได้
ขอบคุณครับพี่พิมพ์ครับ
แล้วจะตัดซ้อมเต้นเลยใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะพี่โอ
โอ้ยแห้งหัวใจของหนูมันแห้งต้องการความรักยิ่งแรงคนที่เอารักมาสาดหัวใจ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย come on baby รอยยิ้มเธอนั้นมันช่างสมบูรณ์อยากเข้าไปตรวจเช็คจับเธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะพาเธอไปฮันนีมูนอยากจะพาเธอไปไปไปเข้าทำดูหินอ่อนเธอจะไปหรือไม่ไปให้เธอนะคิดก่อนจะบริการเธอยังดีน้ำฟรีมีที่นอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงเหมือนสึนามิเธอไม่รู้หรอกไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำทุกวันให้เธอประจำไม่มีวันแห้งกรอบไม่มีใครในใจนอกจากเธอ
วันงานเทศกาลวาเลนไทน์มองรอบตัวมีแต่คนได้ดอกไม้มันน่าจะดีที่ได้มีแบบเขาแต่มันเศร้าตรงนี้ที่หนูมีแต่เงาอยากพาแฟนไปทะเลตื่นมาเจอ everyday เปิดบัญชีเตรียมไว้เปรีบหน่อยนะคะ Come on baby
ครับนี่ก็ซ้อมเต้นไปจนถึงดึกเลยครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรารอไปดูวันถ่าย เอ็ม วี อีกทีนะครับแต่วันนี้ก็รู้สึกว่าทำได้ดีเพราะว่าพิมพ์ไม่ด่าอะไรแต่ก็วัน เอ็ม วี ก็ไม่แน่เดี๋ยวไปดูอีกทีครับเจอกันครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ถึงวันที่เรามาถ่าย เอ็ม วี แล้วครับแต่ตอนนี้โอ้ต้องขอตัวไปแต่งหน้าก่อนครับ
เอาออกก่อน เดี๋ยวค่อยกับแหวนใส่
นี่ครับชุดโอวันนี้ครับวันนี้เล่นเป็นหมอครับรักษาอาการแห้งขอตรวจหน่อยฮะ
นี่ ตรวจภายในคนนี้ได้ไหม
ตรวจภายในแม่
ขอขึ้นขาอย่างรอหมอเลยค่ะถ้าหมอหล่อขนาดนี้ เดี๋ยวก็บอกว่าช่างผมโอ้แบบหื่นกาม
เดี๋ยวเราไปดูซีนแรกกันเลยครับผม
ไปอ่ะถ้าถ้ามึงยิ้มออกโอเล่นได้เลยตามสบายสบาย
เอาค่ะกันก่อน ฮัลโหลพี่ป๊อปได้ยินไหมหนูว่า ดึกเลยค่ะแม่ หนูหนูยาวเลย อ่ะมาพร้อมค่ะ กล้อง
เพลงเพลง
คนที่เอารักมาสาดหัวใจ
รอยยิ้มเธอนะมันช่างสมบูรณ์อยากเข้าไปตรวจเช็คจับเธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะพาเธอไปฮันนีมูนอยากจะพาเธอไปไปไปเข้าทำดูหินอ่อนเธอจะไปหรือไม่ไปให้เธอนะคิดก่อนจะบริการเธอยังดีน้ำฟรีมีที่นอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงเหมือนสึนามิเธอไม่รู้หรอกไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำทุกวันให้เธอประจำไม่มีวันแห้งกรอบไม่มีใครในใจนอกจากเธอ
อ่ะโอเคครับ
มาจ้า
อ่ะเริ่มกองแล้ว
ไปฮันนีมูนอยากจะพาเธอไปไปไปเข้าทำดูหินอ่อนเธอจะไปหรือไม่ไปให้เธอนะคิดก่อนจะบริการเธอยังดีน้ำฟรีมีที่นอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงเหมือนสึนามิ
ซีนแรกครับเป็นหมอกำลังแรปอยู่ในห้องตรวจคนไข้ฮะ
ทำท่าไหน
พอเยอะหลายท่าเลยมีขูดหินปูนด้วยมีพาไป เข้าถ้ำดูหินอ่อนด้วย
แล้วอุปกรณ์พ็อปนี่มันคืออะไร
อุปกรณ์นี่เป็นตัวแหกแล้วก็เป็น เอ่ออนาโตมีภายใน เขาเป็นหมอตรวจภายใน
เมื่อกี้ตอนที่โอเข้าซีนพิมพ์บอกว่าแบบ โอเคไว้ต้องดูพิมพ์ โอ้อะโอ้เล่นไม่ค่อยดีต้องดูพิมพ์
โอ้ต้องพัฒนาอีกเยอะอะ
จะทำให้เต็มที่ครับ
เออแล้วเวลาปากกระตุกกระตุกเงี้ยโอ้สันนิบาตหรือเปล่า
ซีนแรกก็จะไม่รอดแล้วเดี๋ยวดูต่อไปซีนต่อไปเป็นไงเดี๋ยวจะเต้นเต้นอีกโอ้
อย่าบังไฟนะ
พิมกำลังดูอยู่ว่ารอดไหม ผมก็เสียวไส้อยู่
พี่พิมเป็นไงบ้างครับ
เพราะว่าหล่อไป
หล่อไป
หล่อไป
ทะเลนกว่านี้ได้สนุกกว่านี้ได้
ทะเลนกระล่อนทะลึ่งกว่านี้
เลยว่าพี่พร้อม บอกเลยว่าพี่พร้อม ฮะ พร้อมจะไปตรวจ พี่พร้อมจะไปตรวจ
เธอนะขีดก่อนบริการเธอยังดีน้ำฟรีไม่ทีนอนเมื่อไหร่จะมาสักทีบอกเลยว่าพี่พร้อมจะซัดเธอแรงมันสึนามิเธอไม่รู้หรอกไปรับไปส่งทุกวันอาทิตย์เลยขอได้แค่บอกรดน้ำทุกวันให้เธอประจำไม่มีวันแห้งกรอบไม่มีใครในใจนอกจากเธอ
วันงานเทศกาลวาเลนไทน์มองรอบตัว
อันนี้ช่องใคร
โอลาลา
โอลาลาถ่ายกูทำไม ไม่ไม่ถ่ายโอ๊ะ ถ่ายกูแล้วถ่ายไม่หยุดเดี๋ยวเอาฟุตที่นี่นะ ของเราอ่ะ
วันซ้อมนะครับเราซ้อมถึงดึกเลยครับตั้งใจมากแต่พอมาวันนี้เราลืมหมดแล้วเราก็เลยต้องทวนใหม่ <sighs> แต่ตอนนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันหน้าเซตเลย ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร สวัสดีจ้ะพ่อแม่ครับโอเคไหมครับ
ที่สุดลูก
พี่โจโอเคไหมครับ
เกามากเกาซะจนแม่คันเลยเนี่ย
เออ
อ่า
ก็คืออันเนี้ยมันจะแบ่งท่อนแรปใช่ไหมคะใครแรปคนนั้นเด่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกพี่โอแรปก่อนอ่ะพี่โอพี่โอก็จะอยู่หน้ากล้องก่อนอะไรอย่างงี้ส่วนพี่พิมก็จะอยู่ตรงนี้ พอถึงฝั่งพี่พิมพี่พิมก็จะกล้องก็จะย้ายไปฝั่งนี้พี่พิมก็จะเด่นพี่โอก็
คือมันจะไม่ได้ออกหวานจะออกเปรี้ยวๆอ่าเปรี้ยวๆ
เออเป็น fierce ทั้งคู่
ฝาดฝาดหน่อย
ทั้งคู่ใช่ฝาดๆหน่อย
แห้งเหี่ยวไปทั้งหัวใจ เห็นใจกันได้หรือเปล่า แห้งรู้ไหมตอนนี้มันแห้งจะทำอะไรก็
เธอขูดหินปูนไม่ต้องกลัวผมนะครับ I make you feel good ตรวจเสร็จไปด้วยกันนะ พาเธอไปฮันนีมูน
พิมพ์ครับวันนี้จบเรียบร้อยแล้วเพลงแห้ง
ครับอุ้ยโอ้น่ารักทำไมทำดีอย่างนี้วะทำไมทำอะไรก็ได้ไปหมดวะ
จริงเหรอพี่ เอาจริงๆพูดจากใจหน่อย
เออ โอ้มันอีเหมือนฮิปฮอปอเมริกานะ
ฮิปฮอปอเมริกา
เออ แอล เอ นะ แอล เอ boy นะ
แต่ออกมาเหมือนลำลูกกานิดนึง
แอล เอ boy แอล
แอล เอ boy
เอ boy
เยี่ย
นี่ใกล้ๆกับกูบอลอ่ะกูบอล boy กูบอล boy อ่ะเห็นไหม
คูบอลบอย พิมพ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกโอ้ได้ร่วมงานกับพิมพ์ต่อไปจะเอาผมมาร่วมงานอีกไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เราไม่กินซ้ำ
เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เราไม่กินซ้ำยอก
โอเค แล้วการเต้นนี่โอเคไหมการเต้น
ไอเจออีกมึงกลัวกูจริงๆใช่ปะ
เปล่าเล่นมุกเล่นมุก
โอเคโอเคมึงสะดุ้งเหมือนมากเลยนะเมื่อกี้
วันนี้นะครับก็ขอบคุณพิมรี่พายมากๆที่
ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆ
พิมพ์ให้โอมาร่วมงานแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงแห้งแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วย
การความรักยังแรงคนเที่ยวรักมาสาดหัวใจ
กราบสวัสดี
เอ้ยเอ้ย come on yeah yeah ได้ข่าวว่าน้องแห้งเหรออ่าอ่า come on เอ้ย let go baby let go baby yeah อ่า skirt yeah อ่าอ่า come on come on.